แกะเป่าฝุ่นเตรียมออกงานครับนี่ อันนั้น ซื้อสาย HDMI มาเมื่อวานนี่สั่งมา ยี่ห้อนี้5 เมตรบ่ยาวย้านบ่เสถียร จอมอนิเตอร์ เป่าฝุ่น เก่าแหน่จักหน่อยอยู่ <laughs> อยาก ยี่ห้อโตซิบ้าเนี่ยครับ เก่าแหน่จักหน่อยอยู่แต่ว่าหันได้หันใช้ได้อยู่นะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ย โตซิบ้า สิลองต่อสายลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ต่อเข้าคาราโอเกะลองเบิ่งเตรียมไว้ ซื้อสายมาใหม่ เอาซื้อข้อต่อจากคอม notebook ผมมันยังเป็นรุ่นเก่าอยู่มันต่อสายอยู่ ต่อสายอัน HDMI บ่ได้ก็เลยเอาอันนี้นะอันนี้เขาเอิ้นสาย หยังล่ะนี่ผมบ่รู้นี่ตัวนี้ สายหยังก็ จื่อบ่ได้ซะ มันสายนี่มันต้องเอาตัวนี้ใส่นางผมนี่เอาอันอยู่ เอานี่ต่อตรงแบบนี้ตัวนี้นี่บ่ได้ ต้องใช้สายอันเข้าไป ซื้อมาต่อ